ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านครับ ครับวันนี้พบพอครับผมครับเสี่ยสอนเมืองร้อยเกินครับ หลังจากที่บ่ได้ออกมาต่อนกเป็นเดือนครับ เนื่องจาก ผู้เฒ่าเพิ่นบ่สบายครับเพิ่นเข้าโรงพยาบาลครับ เข้าโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลสองอาทิตย์แล้วครับ ตอนนี้ เป็นติด เชื้อในกระแสเลือดครับ ติดเชื้อในกระแสเลือดครับ นี่ก็เลยถือโอกาสมาตอนเช้าๆครับ ออกมาหาตอนก นกก็บ่ได้ออกดนครับ คนก็บ่ได้ออกดนครับ ก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องแล้วครับ พี่น้องจะคิดฮอดผมคือยัง พี่น้องสิคิดฮอดผมบ่เนาะครับสิคือจังผมคิดฮอดพี่น้องบ่เนาะ ครับวันนี้ก็มาลองเบิ่งครับ โซนนี่โซนบ้านผมนี่มัน ลมนะครับ พี่น้อง อากาศตอนกลางวันลมครับกลางคืนเนี่ยก็อากาศนิ่งครับ ก็มาลองซุ่มลองเสียงเบิ่งครับพี่น้อง วันนี้เอาเจ้าดอนบ้านบึงมาครับ ครับดอนบ้านบึงครับ เอาแว่นมอไซค์มานะครับวันนี้ มาแบบด่วนๆฟ้าวๆครับ เดี๋ยวสายๆเนี่ยก็จะไปโรงพยาบาลอีกครับ นี่ครับ ทำเลนี่ไม้นี่ก็ เคยมาอยู่ครับเท่านึง มาช่วงเดือนก่อนนะครับ สิย่างหาต้นไส้ค้อนไส้แหละครับพี่น้อง หาต้นไส้ ไส้ต้นกอกต้นเก่านี่บ่ ครับต้นกอก เสียงนกปลาก็มีนะครับเศร้าๆผมสิ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าครับ เจ็ดโมงกว่า หาต้นไทรกันครับสิใส่ต้นกอกต้นเก่าหรือใส่ต้นไม้ เขาก็เริ่มสิ เหลืองแล้วนะครับ เขาเริ่มเหลืองแล้ว ผู้ใดออกต่อไข่มันหมานเด้อครับมื้อนี้ ทางใดออกต่อบ่มีลมบ่มีหยังไข่มันหมานครับตอนนี้กำลังมีลมแล้วครับทางผม กำลังสิมีลมแล้วลมกำลังไหม้แล้วครับ หลังจากหาต้นมัด สองต้นครับใช้เวลาไปยี่สิบนาทีแล้ว ลองเอาขึ้นตัวนี้แหละครับโล่งๆนี่ละ ที่สิแข็งแรงแน่อยู่ครับ โอ้เสียเวลาครับ ต้นมะเหมาะหมดหลายครับพี่น้อง ครับลองมือต้นนี้ครับ มีนกเล่นนกสู่ซ้ำใดเนาะครับก็เป็น หนักยากแท้เนาะมื้อนี้ ขอให้นกมีนกมัดสู่มาเล่นเด้อครับ ดุนได้ออกเทือกให้ เล่นให้ได้สู่นะครับพี่น้อง ล้มครับ แปดโมงครึ่งแล้วครับลม ออกแล้วเล่นได้ป่ะนี่ เล่นดอ ค้อนไม้จุดไม้ครับ เลยหาต้นไทรยาก ครับหลังจากสู่กันมาพักใหญ่ๆครับ นั่งเฝ้ากันแล้วครับบัดนี้ มาอายุก็เงียบครับ เพื่อนกันแล้วครับบัดนี้ นกป่ากัดคนครับกลางปีกกลางหางเล่น ใส่ขนเซยครับบัดนี้ นี่ครับสงบซึกแล้วเป็นเพื่อนกันเลยครับนกนี่ครับ ที่ไล่ออกแล้วครับหาต้นไม้สู่ครับ ไม่สู่ครับพี่น้องครับ ไล่กันออกกันครับ โอ้ยเพื่อนกันได้ยังไง กันกันนะ ลงครับหาต้นไม้โซครับเพิ่นเป็นเพื่อนกันแล้ว ครับก็สิถือโอกาสสรุปคลิปแล้วครับ สิเอานกลงแล้วครับสิได้ไปโรงพยาบาลแล้วครับบัดนี้ไปโรงพยาบาลครับ ไปเยี่ยมผู้เฒ่าครับ เอาเขาเอาน้ำไปส่งผู้เฝ้าน้ำครับ แต่มื้อนี้อุปสรรคก็คือลมแหละครับพี่น้องครับ ลมแห้งครับ นกก็ห่าวอยู่ครับช่วงนี้แต่ว่ากันลมครับ โซนบ้านผมนี่ลมแห้งนี่แหละ สิบ่มีลมแค่ตอน กลางคืนครับแล้วก็ช่วงเช้าก็สิ เจ็ดโมงแปดโมงแหละครับหลังจากเก้าโมงไปก็จนฮอดค่ำหมดแล้วครับลมแห้ง มื้อนี้ก็เจ้าดอนบ้านบึงก็ เล่นก็เฮ็ดอยู่ครับ แต่ก็ อากาศบ่เป็นใจครับ นกป่าก็ ก็ถือว่ามาสู่อยู่ครับแต่ก็พอมีลมเพิ่นก็บ่ค่อยขยับบ่ค่อยเต้นนะครับก็สิเกาะอยู่กิ่งกับเกาะอยู่งาครับ เขาก็สิใส่งาเดียวๆโดดๆเนี่ยก็บ่ได้ครับ เพราะว่างาไม้มันตีง ไม้มันตีงอะ นกก็บ่ค่อยอยากเล่นอยากฮ้องครับนกมันก็ต้องเกาะต้องจับนะครับเนาะ ในรอบเดือนแล้วครับได้ออกมาเอานกออกมาเล่นมาฝึกต่อครับ พอได้ เป็นกระสายยาครับพอได้มีแห้งครับกระชุ่มกระชวย เห็นพี่น้องหลายๆคนไปต่อไปเล่นก็อากาศเป็นใจบ่ร่มบ่หยังกะนกได้นกได้หมานมากก็ดีใจน้ำครับ ไปออกต่อให้มันหมานครับพี่น้องครับ ให้มันหมานได้นกสุขุสุคนครับ รับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ผมครับ แล้วครับมีโอกาสครับผู้เฒ่าอยู่ดีมีแห้งครับ อากาศลม นิ่งๆอากาศเป็นใจครับบ่มีลมบ่มีฟ้ามีฝนกะ สิมีโอกาสได้ไปต่อนกให้พี่น้องได้รับชมกันครับ รับมื้อนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ